สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งพาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อตกปลาป๋าเกตุนะครับผม ก็คันละหนึ่งร้อยบาทนะครับบ่อเหมาคันละหนึ่งร้อยบาทมีปลานิล ปลายี่สกปลาสวายนะครับ ก็วันศุกร์นะวันศุกร์ลงปลาไซส์ โลกว่าครับโลขึ้นนะครับผมไปสามร้อยโลนะครับสามร้อยโลก็ เท่าที่ผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์ก็ปลาออกน้อยนะครับผม เพราะว่าอากาศช่วงนี้ เย็นนะครับมีลมแรงแล้วก็เย็นนะครับผม วันนี้ก็ลมก็ ก็อ่อนๆอยู่นะครับอากาศก็เย็นๆอยู่นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อนะครับผม ตามด้วย รำหอมครับผมชุดนี้ไม่มีอะไรมากก็ รำร่อนนะครับร่อนละเอียดนะครับผม ร่อนเอากากมันออกนะครับรำคั่วนะครับ สองถุงนะครับผม ตามด้วยขนมปังบัตเตอร์ปั่นสามกรัมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสูตรผม คนให้มันเข้ากันครับ บัตเตอร์เพิ่มความหอมหวานมันนะครับผมมันกระจาย มันมีความมันในตัวนะครับมันจะกระจาย กลิ่นเหยื่อได้ดีนะครับ รวมกับมีความหอมนะครับ ว่ารู้สึกว่าปลานิลนะปลานิลชอบกลิ่นหอมๆนะครับผมเท่าที่ศึกษาจาก เว็บที่ให้ความรู้มานะครับ รวมถึงเหยื่อกินต่างๆหัวเชื้อน้ำนะครับมันจะออกกลิ่นหอมนะครับ ก็เข้าใจว่ามันต้องชอบกลิ่นหอม คนให้เข้ากันครับ ผมใส่หัวเชื้อน้ำไปด้วยนะครับ หนึ่งฝานะครับผมสี สีเหลืองนะครับสีเหลือง เพราะ ขวดนี้เป็นขวดใหญ่นะครับ อันนี้ขวดเล็กสีน้ำตาลเติมไปสองฝานะครับผม ก็จะหมดแล้วนะเติมหมดเลยครับ ขวดเป็นขวดพลาสติกนะครับบีบได้ เคยให้จานหนุ่มไปนะครับแกเหยาะอย่างกระใส่น้ำปลาเลยครับ นึกว่ามันเป็นขวดแก้วครับ คนให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วก็ผมมาไปราดกับเหยื่อเลยนะครับ ผสมแบบนุ่มๆมือก่อนนะครับ ถ้าเราจะเติมก็ค่อยเติมทีหลัง อันนี้เอาไว้เป็น เป็นเหยื่ออ่อยนะครับเหยื่อหลักนะครับ เหยื่ออ่อยตีอ่อยนะครับ ไว้หุ้มอ่อย บ่อนี้ไม่ค่อยมีลูกเกิดกวนนะครับผม เมื่อก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้มันหมดไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า ทางบ่อนะครับทางบ่อก็ยกยอออกไปเยอะเหมือนกันนะครับหลายร้อยโล เดี๋ยวนี้มีแต่ปลาไซส์ใหญ่เลยนะครับ ต่ำๆก็มี รุ่นแดดเดียวครับ สามสี่ขีดก็พอได้นะครับผม ปลารับแขกนะครับ ประมาณนี้นะครับผสมแบบนุ่มๆนะครับ มันถึงกับแฉะเหนียวนะครับผม จับจีบได้ครับจับจีบนมหลวมก็เป็นเหยื่ออ่อยนะครับผมเนี่ยนะครับ
นั่งหัวบ่อลมเริ่มแรงนะครับผมเลยย้ายมาท้ายบ่อนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ เป็นจุดที่น้ำนิ่งดีนะครับ หมายนี้ผมใช้คันระยะสองสี่นะครับผมทุ่นก็ใช้ อ้อจีบของน้าพ่อภูมิเหมือนเดิมสายฟูโรเบอร์สามสายชิ่งฟูโรเบอร์ สองจุดห้า นะครับเบ็ดแฮนดิ้งจอกเกาะเบอร์แปดนะครับผม ตกสไตล์หลิวเปอะนะครับผมรูดทุ่นขึ้นสูงๆเกือบถึงปลายคันเลยนะครับผม ขึ้นชุดสายแบบตกรั้งนะครับแล้วก็โยนไปสุดสายนะครับผมกะให้ตูดคัน พาดกับหัวเราพอดีนะครับแล้วก็กดปลายคันลงนะครับผม พอเหยื่อถึงหน้าดินแล้วค่อยชักคันนะครับชักคันดึงดึงมาตั้งทุ่นให้พอดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าทุ่นมันลอยตามให้ ปรับเราลงกดปลายเบ็ดลงอีกนะครับ มาดูอาการทุ่นวันนี้นะครับผม ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับแต่เข้ามาตอมนะครับผม ก็มีอาการ ทุ่นมีอาการนิดๆนะครับสังเกตดีๆครับมีการขึ้นลง ของทุ่นนะครับ เนี่ยครับเข้าแล้วนะครับผม มีกดนิดๆนะครับ ครึ่งข้อนะครับ ครึ่งข้อ ถ้าดูไกลๆนะครับผมแทบจะไม่จะไม่เห็นนะครับ ตัดสินใจวัดยากนะครับผม เนี่ยครับ
<laughs> อย่ายีสองมั้ง <laughs> โดนแล้วครับยีสกครับ เล่นมันอ่อนก่อนนะครับ
ผมเลือกที่จะทิ้ง safe นะครับ เพราะว่าใส่สายสายชิ่ง สองจุดห้า นะครับผม ถ้าเราดึงมากๆ มันก็จะขาดนะครับผม ปลาตัวใหญ่นะครับ ก็คือทิ้ง safe เลี้ยงปลาให้อ่อนแล้วก็เอาให้ชัวร์เลยนะครับ
โอ้นินโบนินโบ อ่าเด็ดจอน กินเบามากนะครับข้อเดียวนะข้อเส้นเดียวนะครับผม เกี่ยวนะ ตอนนี้เกี่ยวนะครับ ปลาเข้าเบานะครับถ้าทุ่นมีอาการดิ้นนิดๆนะครับสังเกตข้อดำจะมี สั่นนิดๆ ถ้ามันกดไปสักข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งวัดได้เลยนะครับผม หรือว่าทุ่นมันขยับถี่ๆครับสับได้เลยนะครับ ขยันสับครับ สังเกตคนคนข้างๆนะครับถ้าเขาวัดวัดถี่ๆเขาก็ใช้ใช้แบบนี้นะครับผม ถ้าปลามันกินเบานะครับว่าวัดถี่ๆเขาก็ใช้หลักการนี้ คือวัด วัดสุ่มไปเลยนะครับ ถ้าทุ่นมีอาการยังยังไงปลาก็ต้องมาใกล้ ใกล้ตัวเบ็ดเราอยู่แล้วนะครับผม จะโดนไม่โดนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาใส่วัดถี่ครับผม ดีกว่าว่าเรา นั่งมองทุ่นนะครับรอให้มันกดคือมัน บางทีปลามันเคี่ยวนะครับปลามันไม่กินมันมาตอมเหยื่อ รอให้มันกดคือมันนานๆมันจะเจอทีนะครับอาการแบบนี้
ปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ ทุ่นกดลงนิดๆนะครับ ก็รอจังหวะวัดนะครับผม รอจังหวะวัดนะครับ ปลาเข้าเบาครับ ปลานิลโบ้บางทีไซส์ใหญ่ๆนะครับ จะเข้าเบามาก
โอ้ย ว้าย โอ้ยหนักมือด้วย ไม่บดเบาไปหน่อย มัวแต่จะทับข้อง
ปลาเริ่มเข้าเหยื่อนะครับ สังเกตทุ่นมีการขึ้นลงนะครับผม นี่นะครับ เข้าเข้าเบานะครับ ดูสังเกตขยับแค่ข้อดำนะครับผม ข้อดำ ถ้าข้อดำขยับถี่ๆก็ซัดได้เลยนะครับผม ผมก็ได้อาการแบบนี้ก็ก็บ่อยนะครับ ลองสังเกตนะครับผม ต้องต้องเพ่งดีๆนะครับสำหรับปลาที่มัน กินยากนะครับผม บางวันมันกินยากนะครับ เข้ามาตอมครับไม่ไม่เข้ามากินนะครับผม ต้องหาที่น้ำนิ่งๆนะครับ มันจะเห็นทุ่น นะครับ
กลัวหลุดนะครับกลัวขาดนะครับต้องปล่อยเซฟ เสร็จแล้วครับ กดนิดเดียวนะครับผม ปลาเข้ามาตอมนะครับไม่ได้เข้ามากินนะครับสังเกต เกี่ยวข้างนะครับผม ได้แล้วครับสวยๆเลย
เหตุผลที่ผมเลือกตกหลิวเปิดก็คือมันสามารถดึงทุ่นมาใกล้นะครับ มองได้เห็นชัดนะครับผม แล้วก็สายตึงตลอดนะครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับผม มีการขึ้นลงของของทุ่นนะครับ ต้องต้องสังเกตดีๆนะครับ วันไหนที่ปลาเงียบครับไม่กินไม่แตะ ทุ่นไม่กดนะครับผม ก็ปรับเข้าสู่โหมดทุ่นขยับสับถี่ๆได้เลยนะครับผม ผมก็เลือกใช้วิธีนี้นะครับผมก็ได้ผลดีนะครับ
เฮือบเฮือบโอ้ยกว่าจะมาได้ เกี่ยวนะครับผมกินเบามากครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมหมดเวลาอ่าตอนนี้ก็สี่สี่โมงครึ่งนะครับผมต้องเก็บของกลับแล้วนะครับผมบ่อปิดห้าโมงนะครับ วันนี้ก็ปลา วันนี้ตอนเช้านะครับผมมีอากาศเย็นนะครับแล้วก็ลมแรงนะครับตอนแรกผมนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ ดูทุ่นไม่ถนัดก็เลยย้ายมาท้ายบ่อนะครับท้ายบ่อหามุมที่เงียบๆน้ำนิ่งๆนะครับ ก็มา ตกได้สามตัวนะเพราะว่าปลาไม่ไม่กินเหยื่อครับมันเข้ามาตอมครับผมแล้วก็ เข้าเหยื่อได้เบามากนะครับผม อาศัยว่าดูนะครับ มันกดลงข้อเดียวหรือ ทุ่นมันขยับนิดๆก็สุ่มวัดเอานะ ก็ใช้เทคนิคเหลียวเปอะนะครับเหลียวเปอะที่ แชร์ประสบการณ์ไปข้างต้นนะครับผม ก็ขยันวัดนะครับขยันวัดเอานะครับผม ก็โอกาสได้ตัวมีนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่า ได้กี่ตัวนะครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับผมก็ได้สามตัวนะครับ นี่นะครับ ก็มีไซส์ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ ก็มีไซส์ใหญ่ตัวนี้นะครับน่าจะโล ตัวนี้ก็สัก หกสักเจ็ดขีดนะครับผมนี่ประมาณสักหกขีด ครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้สุดความสามารถนะครับได้สามตัวนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกระเบนฟิชชิ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าทางเพจนะครับหรือทาง YouTube กระเบนฟิชชิ่งนะครับผม ก็ sub น้อยๆนะครับฝากทุกท่านช่วยกดเป็นกำลังใจในการทำคลิปในโอกาสต่อไปนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข วันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ